ขีปนาวุธ PLXX หรือที่หลายคนเรียกว่า อาวุธพลิกเกม ของจีนถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญในสมรภูมิการแย่งชิงความเป็นเจ้าแห่งท้องฟ้า แม้ข้อมูลของมันจะถูกเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นหนา แต่รายงานการทดสอบภาพถ่ายหลุดและข้อมูลที่กระจัดกระจายก็เพียงพอที่จะเผยให้เห็นว่า ขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงการเสริมกำลังให้กองทัพอากาศจีน แต่เป็นการประกาศชัดเจนว่าปักกิ่งตั้งใจจะเขียนกติกาการรบทางอากาศขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะในสนามรบระยะไกลนอกสายตา หัวใจสำคัญของ PLXX คือมันเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกลมาก ออกแบบมาเพื่อต่อต้านเป้าหมายที่มีค่าสูงในอากาศ เช่นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเครื่องบินเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ และเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ระยะไกล เครื่องบินเหล่านี้คือกระดูกสันหลังขององค์การปฏิบัติการทางอากาศสมัยใหม่ เพราะมันช่วยขยายทั้งสายตาและพลังของฝูงบินนักรบ หากจีนสามารถยิงสอยเครื่องบินเหล่านี้ได้ นั่นหมายถึงการตัดแขนขาของฝ่ายตรงข้ามตั้งแต่ยังไม่เริ่มศึกเต็มรูปแบบ สิ่งที่ทำให้ PLXX น่าจับตามองคือขนาดพิสัยยิงและภารกิจที่มันถูกออกแบบมาขีปนาวุธรุ่นก่อนหน้าอย่าง พี แอล สิบสอง หรือแม้แต่ พี แอล สิบห้า มีระยะยิงที่เพียงพอในการจัดการกับเครื่องบินรบในระยะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลเมตร แต่ PLXX ก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นไปไกลบางการประเมินเชื่อว่ามันอาจมีพิสัยยิงเกิน สามร้อย กิโลเมตร หรืออาจแตะถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ในเงื่อนไขที่เหมาะสมหากเป็นจริงมันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธสำหรับการดวลอากาศแต่คืออาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถชี้ชะตาการรบตั้งแต่ระยะไกล รูปร่างและขนาดบ่งบอกชัดถึงภารกิจของมัน ภาพถ่ายที่ปรากฏบนเครื่อง เจ สิบหก หรือแม้แต่ข่าวลือเกี่ยวกับ เจ ยี่สิบ แสดงให้เห็นว่า PLXX มีความยาวราว หก เมตร ใหญ่กว่าขีปนาวุธอากาศสู่อากาศทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ขนาดนี้หมายความว่ามันบรรทุกเชื้อเพลิงและหัวรบขนาดใหญ่ได้มากพอ หัวรบที่ใช้คาดว่าจะเป็นแบบระเบิดสะเก็ดแรงสูงพร้อมระบบจุดชนวนขั้นก้าวหน้าเพื่อเพิ่มอัตราการทำลายล้างต่อเป้าหมายขนาดใหญ่และมีความสำคัญสูง ด้านระบบขับดันมีข้อสันนิษฐานว่า PLXX ไม่ได้ใช้เพียงเชื้อเพลิงแข็งธรรมดา แต่มีการประยุกต์เทคโนโลยีมอเตอร์แบบจุดระเบิดสองจังหวะ หรืออาจถึงขั้นใช้แรมเจ็ตข้อดีคือมันสามารถรักษาพลังงานการบินได้ยาวนาน ไม่เพียงแต่ทำให้ไปถึงเป้าหมายที่อยู่ไกล แต่ยังคงความเร็วและการควบคุมในระยะท้ายของวิถีขีปนาวุธ ปัญหาของขีปนาวุธพิสัยไกลทั่วไปคือแม้จะเร็วในช่วงแรกแต่เมื่อใกล้ถึงเป้าหมายพลังงานจะลดลง ทำให้เลี้ยวหลบได้ง่ายกว่าแต่ PLXX ถูกออกแบบมาเพื่อลดข้อด้อยนี้ อีกหนึ่งหัวใจคือระบบนำวิถี PLXX ถูกเชื่อว่าติดตั้งเรดาร์ค้นหาเป้าหมายแบบ AESA คล้ายกับที่ใช้ในขีปนาวุธรุ่นใหม่ของสหรัฐและยุโรป จุดแข็งคือความสามารถในการต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ระยะการตรวจจับไกลและความแม่นยำสูงหากทำงานร่วมกับการอัปเดตข้อมูลวิถีจากเครื่องบินแม่หรือจากเครือข่ายสื่อสารข้อมูลกลาง PLXX จะสามารถเปลี่ยนเส้นทางตามการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ แม้เป้าหมายจะพยายามถอยหนีหรือซ่อนหลังฝูงบินคุ้มกัน ขีปนาวุธก็ยังคงสามารถแก้เส้นทางและเข้าล็อกได้ ในเชิงยุทธศาสตร์ PLXX ถูกสร้างมาเพื่อตัดจุดแข็งที่สหรัฐและพันธมิตรพึ่งพามานานหลายสิบปี เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อี สาม Sentry หรือเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถือเป็น เส้นเลือด ของกองทัพอากาศตะวันตกปกติแล้วเครื่องเหล่านี้บินอยู่ห่างแนวรบหลายร้อยกิโลเมตรอย่างปลอดภัย แต่เมื่อ PLXX เข้ามาพื้นที่ที่เคยเป็นเขตปลอดภัยกลับกลายเป็นเขตอันตรายทันที ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอาจถูกบังคับให้ถอยเครื่องบินสนับสนุนออกไปไกล ลดประสิทธิภาพขององค์การรบโดยรวม นอกจากผลทางกายภาพแล้ว PLXX ยังสร้างผลทางจิตวิทยาอย่างมหาศาล หากผู้บัญชาการรู้ว่าเครื่องเตือนภัยและเครื่องเติมเชื้อเพลิงอาจถูกโจมตีตั้งแต่ สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเมตร จากแนวรบพวกเขาจะไม่กล้าใช้มันอย่างเต็มที่ ผลคือกองบินรบต้องบินโดยไร้เครือข่ายสนับสนุนเต็มรูปแบบ สูญเสียทั้งสายตาและพิสัยการปฏิบัติการไปในทันที แน่นอนว่าขีปนาวุธขนาดใหญ่แบบนี้ไม่สามารถบรรทุกได้จำนวนมาก เครื่องบินล่องหน เจ ยี่สิบ อาจติดได้เพียง หนึ่งถึงสอง ลูกเท่านั้น ในขณะที่เครื่อง เจ สิบหก หรือเครื่องบินทิ้งระเบิดอนาคตอาจเป็นผู้แบกหลัก การใช้งานจึงต้องถูกวางแผนอย่างรอบคอบ อีกทั้งการโจมตีเป้าหมายที่เคลื่อนที่ในระยะ สามร้อย กิโลเมตร ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยเครือข่ายเรดาร์ระยะไกล การสื่อสารข้อมูลและระบบควบคุมการรบแบบศูนย์รวม เมื่อเทียบกับขีปนาวุธชาติอื่น PLXX มีความคล้ายคลึงกับ อาร์ สามสิบเจ็ด เอ็ม ของรัสเซีย ซึ่งยิงจากเครื่อง เอ็ม ไอ จี สามสิบเอ็ด ได้ใกล้กว่า สามร้อย กิโลเมตร แต่ PLXX มีเทคโนโลยีทันสมัยกว่าโดยเฉพาะระบบค้นหา AESA และการเชื่อมโยงข้อมูลขีปนาวุธ เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ ของสหรัฐก็ถูกกล่าวถึงเช่นกันแต่เน้นที่ขนาดกระทัดรัดเพื่อแทน เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ มากกว่าจะมุ่งไปที่ระยะยิงสุดโต่งเหมือน PLXX ความเร็วของมันคาดว่าจะอยู่ที่มัคสี่ถึงมัคห้าความเร็วระดับนี้ลดเวลาการตอบสนองของฝ่ายตรงข้ามให้น้อยลงมาก โดยเฉพาะกับเป้าหมายที่เคลื่อนตัวช้าและขาดความคล่องตัวอย่างเครื่องเติมเชื้อเพลิงหรือเครื่องเตือนภัย แม้เป้าหมายจะตรวจพบการยิงแล้ว ก็แทบไม่มีทางหนีทัน ขีปนาวุธนี้เป็นผลรวมของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมจรวด อิเล็กทรอนิกส์และระบบขับดันของจีนในรอบหลายทศวรรษ จีนซึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ลอกเลียนแบบ วันนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้สร้างมาตรฐานใหม่ในบางด้าน จนทำให้โลกตะวันตกต้องหันกลับมาตั้งคำถามว่าขีปนาวุธของตนยังคงเหนือกว่าหรือไม่ สำหรับนักบินที่อาจต้องเผชิญ PLXX ภารกิจที่เคยปลอดภัยกลับเต็มไปด้วยความเสี่ยง ลองจินตนาการว่ากำลังบินคุ้มกันภารกิจโจมตีในทะเลจีนใต้ โดยมีเครื่องเติมเชื้อเพลิงและเครื่องเตือนภัยคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง จู่ๆมีสัญญาณเตือนว่ามีขีปนาวุธถูกปล่อยจากระยะเกินขอบฟ้า ที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเขตอันตรายมาก่อน นี่คือสภาพแวดล้อมใหม่ที่ PLXX กำลังสร้างขึ้น ถึงกระนั้นไม่มีอาวุธใดไร้จุดอ่อนขนาดใหญ่ทำให้บรรทุกได้จำกัดและระบบป้องกันเชิงอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องลวงตาอาจช่วยรับมือได้บ้าง แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ PLXX ได้เปลี่ยนวิธีคิดและยุทธศาสตร์ขององค์การรบทางอากาศไปแล้ว ขีปนาวุธนี้สะท้อนภาพสงครามยุคใหม่ ที่ไม่ได้ตัดสินกันด้วยการดวลดาบในระยะไกล แต่ด้วยการใครจะมองเห็นไกลกว่า ยิงได้ไกลกว่าและตัดสินใจได้ก่อนกัน PLXX ไม่ใช่เพียงอาวุธหนึ่งชิ้นแต่มันคือเครื่องมือทางการเมือง การทูตและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ แม้ยังไม่เคยถูกใช้งานจริงแต่เพียงการมีอยู่ของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดทบทวน ต้องปรับยุทธวิธีต้องยอมรับว่าท้องฟ้าแถบเอเชียแปซิฟิกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ในที่สุด PLXX จึงไม่ใช่แค่ขีปนาวุธแต่คือสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานความมั่นใจในเทคโนโลยีและการประกาศว่าจีนพร้อมจะท้าทายความเป็นเจ้าแห่งเวหา มันอาจเป็นอาวุธที่ทำให้โลกต้องคิดใหม่ว่า เขตปลอดภัย ไม่มีอยู่อีกต่อไปและด้วยเหตุนี้เอง PLXX จึงได้เปลี่ยนเกมการรบทางอากาศไปแล้ว แม้ยังไม่ทันได้ถูกยิงออกไปในสนามรบจริง